สวัสดีครับผมพ่อเสริฐ
ครับผมครับผม พอดีทั้งช่องคนได้เวียนมายามพ่อเสริฐอีกรอบนึง สำหรับแนวทางที่ผ่านไปแต่ถ้าจะมาหาพ่อเสริฐก็คือต่องวดเลย แต่ว่าเลขออกปุ๊บ
ครับ
แต่ว่าย่ำมือแรงย่ำเสามาได้เลยพอ
ครับ
เสริฐปล่อยต่องวดเลยเพราะว่าบ่ต้องรอ
ครับ
ทุกงวดเลยที่ปล่อยต่องวดปุ๊บเลขออกปุ๊บปล่อยต่องวดเลยที่เลยบ่ได้รอว่าฐานนั่นฐานนี้มันไป
ให้ว่าออก17ตอนแรกนี่คือได้แล้ว
แมน 18ย่ำเสาได้เลยหรือว่า17ย่ำมือแรงก็ได้
โอ้ ครับ
พอพ่อเสริฐปล่อยต่องวดทุกมานี่ตลอดรายการ
ครับผม
บ่มีว่าสิรอผู้นั้นผู้นี้ ไม่ต้องรอใครมั่นใจปล่อยเลยโลแกนพ่อเสริฐ
<laughs> โอ้ยงวดวังหันนี่ เลขเด่น3ตัว584
แมนครับ
จับคู่ออก5กับ8 ออกล่างเนาะ
แมนครับ แมน
งวดก้อนนั่นให้0 036บ่ครับ
0036
036
ออกไป
093 ครับ
093แมน
ออก093 6ตีลังกา
แต่ว่าเลขในกรอบห้องมันมีทุกรอบ
ครับผม
ในกรอบห้องมีทุกรอบ
ให้ว่า เลขจับคู่ที่ประเสริฐจับให้งวดของหันเป็น8 หาเนาะ
แมนครับ
จับ 8หาแต่ว่าก็คือออก 58 6ตัวที่คัดออกมาหันกะ
ครับผม
ถูกคือกัน
แมนครับ
จับออกมาคือมี8หาหนึ่งในนั้น
แมนครับ
ครับนี่แหละเพิ่นว่าซี่เพิ่นว่าเลขเด่นประเสริฐนี่ล่ะ3ตัวนี่โอ้ยคักแล้วว่าซั่นเพิ่นอยากได้ตัวนี้ล่ะ
ครับ
แล้วก็เอียงก่อนเลขในกรอบประเสริฐเนาะ
ครับในกรอบในกรอบรู้สึกว่างวดที่แล้ว ก็คือกรอบนี่
ครับ
ในกรอบงวดที่แล้วคือ8569
เขา ครับเขาล่างเนาะ
เขาทั้งล่างทั้งบน เขาทั้งบนทั้งล่างงวดที่แล้ว
ครับโอ้ อุ้ยแมนอีหลีเราประเสริฐ
แม่นครับ
อุ้ยผมก็ลืมเห็นไปผมก็เห็นนี่
แม่นครับ
เพราะว่าผมจดไปผมบ่ได้ถ่ายบ่ได้เอาอัน ที่เป็นในกรอบอันนี้ลงไหม แมนอีหลีตัวครับประเสริฐ
แม่นแม่นครับแม่น
กรอบเดียวนี่ออกทั้งบนทั้งล่าง
แม่นครับมันจะเป็นแบบนี้แหละครับจะออกสองตัวจะออกสามตัวจะออกอยู่กรอบเดียว
ครับ
มันจะไม่ไปกรอบอื่น ถ้ามันจะออกสามตัวก็ออกอยู่กรอบทั้งที่ล่ะ
ครับ
ถ้าจะออกสองตัวกับมันสามารถทั้งคู่แบบนี้แหละ
ครับอันนี้คือออกบนออกล่างอยู่กรอบเดียวเลยโอ
แม่นครับแม่น้
ย อันนั้นคืองวดที
งวดที่ผ่านมาครับ
่ ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาที่พ่อเสือกับฝันบอกว่ามีคนมาเขียนให้885กับรู้สึกว่าพ่อเสือ จับให้เขาเจ้าล่าสุดกันรู้สึกว่าจะเป็น8 5คือเขา
ครับให้ว่าโค้งสุดท้ายมีคนมาเขียนให้ความฝัน
แม่เขาไทยกับ8 5คือ แม่เขาความฝัน
เป็นที่เด็ดเลย
แม่นครับ
เลขเด่นกับ584 อยู่ในกรอบก็มี85เนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ฝันยังมาย้ำอีก
แม่นครับฝันยังมาย้ำอีก 885อีก
885 ครับ
สำหรับงวดที่แล้วเราชัว FC ก็รู้สึกว่าจะปังกันหลายหลายคนอยู่
ครับผม โอ้เด่นเด็ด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  บาทนี้ งวดนี้ครับบาทนี้ประเสริฐ เอา
งวดนี้ก็เขาก็เบิ่งตัวนี้
อยู่อันเดียวกันบ่ครับเอาเปิด
ครับยืดเดียว
ใส่กันรถเนาะนี่เปิดใส่กันเลย
ได้กันได้ครับได้ครับพวกเปรียบเทียบเทียบกันได้ก็ได้
นี่เปิดใส่กันเลย
แมน แมนครับ
เดี๋ยว แต่ว่าก็อยากตัวน้อยๆจักหน่อยโอ้
ครับตัวไหนอีกไหม
แต่ว่าเดี๋ยวเห็นอยู่หรอกครับอยากมือจักหน่อยแล้วแต่ว่าก็พอเห็นอยู่เอาบาทนี้
ครับผม พอเสือตาม รัฐบาลไทยวันที่17เดือน1ปี 66ปล่อยต่องวดคือพอเสือปล่อยต่องวดตั้งแต่มือเลขออกพอเสือ
ครับผม
เฮ็ดแนวทางออกมาเลยแต่ว่าทางช่องเฮาบ่ว่างพอเสือกับบ่ว่าง
ครับ ครับ
บ่มีโอกาสได้พ้อกัน
ครับต่างคนต่างไป
แม่นครับ
ทำธุระของเจ้าของเนาะ
ก็คือ วิ่ง0รอง4กัน2สลับงวดวันที่17ที่มาฮอดนี่ ถ้าถามพ่อเสือว่าเลข3ตัวนี่พ่อเสือมักตัวไหน
ครับ
พ่อเสือฟันธงไปอยู่ที่เลข0เด้อสลับงวดนี้
งวดนี้ฟันที่ศูนย์เลย
แม่นครับ ฟันที่0แต่ว่าเอาพ่อเสือมัก0 0ที่มาแนวทางแบบไหน
ครับ
พ่อเสือไข่บอกว่า0ถ้ามาหลักหน่วย สลับงวดนี้
ถ้าศูนย์มาหลักหน่วยมันบอกครับ
แม่นครับพ่อเสือมันจะว่ามาหลักหน่วย
ถ้าศูนย์มาคือมาหลักหน่วยงวดนี้ติ
แม่นครับ
น่าจะเป็นบนหรือเป็นล่างครับในความ
พ่อเสือมีความมั่นใจว่าน่าจะเป็นบน
ศูนย์นี่บอกครับ
แม่นครับน่าจะเป็นบน
อ้าวบาทนี้ศูนย์หน้ามาบนเนาะ
ครับผม
ยังงวดวันที่16ธันวานี่ เลขหลัก3ตัวเนี่ย036นี่ ก็คือมาทั้งบน
แม่นครับแม่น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 
เนาะมาทั้งบนครับ มานี่งวดวันที่30นี่งวดนี้ครับ
แม่น
ให้584ครับ5กับ8มาล่างเนาะพ่อเสร็จเนาะ
แม่นครับแม่นแม่น
แต่ว่านี่ครับเบื้องกรอบนี่ครับ85นี่ครับออก58 69ออก96ครับ
แม่นครับมันออกมันเขาคือพอจะบอกว่าในกรอบคืออาจารย์ดูนานๆจะเข้าใจ
ครับ
สามารถออกตรงได้ออกค่อยได้แต่ถ้ามันจะออกอยู่กรอบเดียว
ครับ
จะออก3ตัวก็จะออกอยู่กรอบเดียวจะไม่ไปออกอยู่กรอบอื่น
ครับ
ก็คือวิธีเล่น มันก็รัฐบาลไทยมันก็บ่คือเลขไอ้ต่างประเทศเนาะบอกแล้วก็เลย
ครับผม
มันต้องมีหลักหน่วยให้เบิ่ง
ครับเลข
มันมีหลักหน่วยแต่วิเคราะห์ได้อยู่
สำหรับงวดนี้นี่พ่อเสริฐมั่นใจศูนย์มาก
แม่นครับมั่นใจศูนย์สำหรับงวด
4กับ2เลยครับพ่อเสริฐ
4กับ2นี่ ถ้าสายล่างมานี่พอเสือมั่นใจว่ามันจะติด4สายล่างมาจะติด4ก็คือความมั่นใจที่พ่อเสือเทียบไห้อยู่ในกรอบช่วงล่างนี่
ครับผม
นี่ พ่อเสือเทียบอิงจากเลขแนวทางต่างประเทศมาว่าหลักหน่วย นี่พ่อเสือถ้าจับมา4หางแต่ว่าฮอดมือสุดท้ายพ่อเสือที่ฟันให้เหลือ2หางจักสิแม่นตัวไหนแต่ว่าพ่อเสือบอกไว้แล้วว่าศูนย์นี่มาหลักหน่วย มีความมั่นใจแบบนี้
เดี๋ยวเด้ อครับพ่อเสริฐอันเลข4ตัวคูณกันนี่ คือจังไหนก็ครับหลักหน่วยบ่ตัวนี้เป็นหลักหน่วยตัวนี้เป็นหลักหน่วย
แม่นพ่อเสือให้เป็นหลักหน่วยทุกทั้ง4ตัวให้เป็นหลักหน่วยแต่ว่าท่านฟันธง้ว่าตัวใดสีมาแท้
โอ ครับ
บางที่ก็อาจศูนย์มา6ก็มาก็ได้
ครับ ให้ว่าหลักหน่วยนี่คืออยู่ใน4ตัวนี่ล่ะ
แม่นครับ
หาหลักสิบมาจับโหลด
แม่นครับ คือก็คือว่า ถ้าพี่น้องได้หลักหน่วยแล้วพี่น้องก็มาจับในกรอบนี่พี่น้องก็ถือแล้วสำหรับแนวทาง จับในกรอบนี่ก็ถือแล้ว
ครับ
แต่ว่าพอเสือสี่พันท่งให้อยู่ ออกมาอยู่ประมาณ6หางแต่ว่าหอดมือท้ายจะให้เหลือ2หาง
ครับ
ต้องรอมือวันที่16เนาะ
ครับ
วันที่16เย็นๆ
ครับผม
16เย็นๆทางช่องมันอาจจะโทรมาสัมภาษณ์ก็ได้พ่อเสือที่ฟันธงให้
ครับผม
FC เพิ่นได้ตัดสินใจว่าตัวนี้มาแท้แล้วว่าซั่น
อืม
แต่ว่าพ่อเสือบอกว่างวดนี้อาจจะมีเสื้อไผ่สำหรับเลข0
ช่วยไปยังไงครับพ่อเสริฐ
พ่อเสือนามีความมั่นใจว่ามันจะมาต่ำสุด สำหรับงวดนี้
เลขงวดนี้จะมาต่ำมาก
เพราะว่าตามสูตรพ่อเสือคำนวณออกมานี่มันมาตกขันแม่นต่างประเทศนี่คือพันธงสร้างก๋วยเตี๋ยวถ่านโลดขันมันมาตกตัวนี้
ๆอืม
ขันมาตก00นี่
ครับ
พองวดนี้ก็มาตก00นี่มาตก00
อาจมีเซอร์ไพรส์ระวัง 00
แมน แมนครับพอเสือถึงนี้ออกมาว่า ปล่อยวัดดวงไปเลยคือ00นี่ ต้องมันต้องมีติดล่ะ คิดว่ามันน่าจะเสื้อไผ่
ครับ โอ้ ให้ว่า พ่อเสริฐปันใจศูนย์แห้งงวดนี้เนาะ
แมนครับ
แล้วก็ศูนย์นี่คิดว่ามาบนพร้อม
คิดแมนเอามาบนพร้อม
ครับแล้ว
แล้วก็มาลักหน่วยพร้อม
ก็มาหลักหน่วยพร้อม
แมนครับ
นะครับถ้าสิมาหลักสิบได้ก็คือ00
แมนครับ คิดว่าจังสั้นนะเพราะว่าจะเฮ็ดตัวเดียวคือ00เท่านั้น
ก็แสดงว่า อ้าวหลักหน่วยนี่ให้สี่ตัวนี่ล่ะให้จับเป็นหลักหน่วยเนาะ
แมนครับ แมนครับ
มานี่ก็ลองมาเบิ่งเทียบในนี่
ในกรอบ
ในกรอบ
สมมติพี่น้องได้มาจากทางเกจิอาจารย์ทางใดคนได้มาเกี่ยวกับได้มาเกี่ยวกับที่ตัวนี้รักหน่วยนี่ก็พี่น้องจับในกรอบนี่ก็ถือว่าเลขนะ
ในกรอบ ครับ ครับ
พอเสือมีความมั่นใจว่าเลข งวดแล้วงวดก่อนกับยุคกรอบนี่
ครับ
งวดวันที่16ธันวาบ่กับยุคกรอบนี่
อยู่กรอบที่สี่
กรอบที่4บ่ กรอบ 4แม่นล่ะแม่นล่ะบอก
ครับ กรอบสี่
ไอ้930น่ะ
ครับ
แม่น093น่ะยุคกรอบนี่กรอบเดียวกันนี่ล่ะแล้วงวดนี้ก็ยุคกรอบเขาแต่ว่างวดนี้สไลด์มาจากนี้มานี่มาตกนี่
อืม ครับ
พอเสือคือบ่มักแห้งแต่ละเด็กตัวนี้
<laughs> เพราะเสร็จผมว่า มันแปลกๆเนาะเลขสี่ตัวเลขสามตัวเลขวิ่งเด่นล่องกันก็ได้ศูนย์กับสี่กับสองแหม
แมน แมนครับ
บานนี่คันสีจับมาจับมาคู่กันเนี่ย04กับ02หรือว่า42จังสี่คือบ่มักแท้ครับ
บ่มักแต่ว่าพอเสือว่ามีแนวโน้มที่สิเป็นไปได้คือ ถ้ามันบอก00พอเสือมีความมั่นใจว่ามันน่าจะเป็น20
อืมน่ะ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 เห็นบ่
น่าจะเป็น20เพราะว่าเลข
ครับ
มันเลขพอเสือมันเคยกอดข้อกันมา
ครับ
มันเคยกอดข้อกันมา
มันเคยกอดข้อกันมาแมนครับประเสริฐ
แม่นครับมันเคยกอดข้อกันมา ถ้าจะศูนย์หนาอีกตัวหนึ่งพอเถิดฟันธงไหนก็คือ
ครับ
น่าจะเป็น0ที่นี่แหละ
ครับ
ถ้าจะศูนย์อยู่หนาได้นี่
ครับแต่ว่าผมคือมาเก่าเห็นเนาะทั้งบนบานนี้เนาะ
เก้าบน
ครับ
เรียกพ่อเสริฐมีเก้าวัฒนะ
บ่มีครับบ่มีจักโตเลย
นะ <laughs> เรียกพ่อเสริฐว่ามีเก้าเรียกงวดนี่นะแต่มันกับทั้งนี้ท่านมันก็เป็นไปได้เบิดทันละ
ปานเอาไปท่วงน้ำพุ่นตัวนี้เก่าบ่มีจักโต
แม่น เก้าบ่มีแล้วเสริฐงวดนี่บ่มีเก้าเลย
จังไดละบาดนี้
พ่อเสริฐก็เฮ็ดมาตามแนวทางแบบนี้เฮ็ดมาอยู่นี่ก็บ่เป็นธรรมดาแล้ว
ครับผม
ตั้งแต่ปี45แล้วเฮ็ดมานี่กับรู้สึกว่าเชื่อถือได้แนวทางในกรอบนี่
ครับ
ถ้าจะออก3ตัวก็ออกในกรอบ
แต่ครับพ่อเสริฐสองงวดที่ผ่านมานี่มันอยู่กรอบที่ 4บาทนี่
แม่นครับ มีงวดไหนมีงวดสุดท้ายงวดหนึ่งที่ว่าไปออกอยู่กรอบสุดท้ายหมู่
ครับ
มีอยู่
พ่อเสริฐเบิ่งกรอบที่3ดูกรอบที่ 3นี่46กับ50ครับ
กรอบ แม่นครับนี่กรอบที่3
46กับ50นี่
กรอบนี่ล่ะสวยกว่าหมู่
ครับ
ผมว่ากรอบนี่สวยกว่าหมู่
สวย
สำหรับผมได้ว่ากรอบนี่สวยกว่าหมู่ มันออกวันหยังวันศุกร์
เรียกออกวันอังคารครับงวดนี้ออกอังคาร
วันอังคาร
ครับ
แต่ว่าแนวทางพอเสือชี้ไปนี่ มีเปอร์เซ็นต์แล้วสิ
ครับ
มันอาจจะไปแนวทางเบิ้ลน้ำวันอังคารแนวทางเบิ้ลน่าจะมา
เบิ้ลที่
ตามสถิติมันนี่แต่ว่าปี65เบิ้ลยากที่สุดแต่ว่า66เขาบ่ทันรู้
66เบิ้ลนี่ครับประเสริฐ
นั่งว่า
66นี่เบิ้ลเลย
นั่นแหละแต่ว่าปี65นี่บ่เบิ้ลเลขคิดตั้งนี้ก็บ่เบิ้ลแต่ว่าปี66นี่
ครับ
แนวทางเบิ้ลวันอังคารเปิดหัวนี่
ครับ
ก็ให้ระวังตามเลขเด่นนี่แหละ
6 65มันก็บ่เบิ้ลแล้วครับประเสริฐ66มันจังเบิ้ลนี่66 เห็นบ่
แมน <laughs>
คือมันจะมาเบิ้ลตามปีมันนี่บอกคือ
บ่แน่ละ เปลี่ยนไปได้
ครับ อันนี้ก็คือเป็นชุดเต็มคำนวณตามสูตร
แมนสุดเป็นคำนวณแล้วเนี่ย
นะครับ บาทนี่นี่มาเบิ่งที่พ่อเสริฐจับให้ นี่คือชุดตัดคัดเน้นนะครับ
แมนครับ
เอา ท่าใดล่ะจังค่อยสิเห็นหูท่านี้เนาะ อ้าว นี่คือชุดตัดคัดเน้นนะครับเดี๋ยวเอาเทียบกันกับชุดเต็มครับ ให้ว่าพ่อเสริฐคัดออกมาให้ก็คือ3ตัวนี่604 630 ครับ
แมนครับ 630แล้วก็ 820
ครับแล้วก็820เนาะแล้วก็ ให้ว่า ตัวที่พ่อเสริฐ เน้นก็มูก็คือ 630นะครับตัวที่เน้นก็มู630ส่วนเลข2ตัวพ่อเสริฐจับให้คือ00
แมนครับ
20 30 40 46ครับแล้วก็50สังเกตว่าพ่อเสริฐนี่มั่นใจศูนย์หลักหน่วยมากๆนะครับตั้งแต่ไล่ตั้งแต่00
30 40 46 50 แมน
20 30 40 50เลย นะครับ 6หางคือเก่า
แม่นครับ
นะครับ ออกมากอะรางวัลที่1เลขที่ออก805ออดออดอย่างเดียว
งวดที่แล้วจับตัวใดก็ไว้
งวดที่แล้วครับงวดที่แล้วอ่ะจับ8หาออกมาอยู่ ครับทั้ง69นี่น่าจะบ่ได้จับออกมามั้ง69มีอยู่ตัวอยู่นี่ครับผมเขียนไว้
แม่
เรียกว่าเสิร์ฟ พ่อเสริฐจับ8หาจับ8หาออกมาให้
ครับ
แต่ว่า69บ่ได้จับออกมา แต่ว่าเลขตัวที่จับให้6คู่6หางเนี่ยก็คือเขาล่างเนาะแต่ว่าเลขที่อยู่ในชุดเต็มนี่ก็คือทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละ
ครับครับ แม่นครับ
นะครับของพ่อเสริฐ
ที่ว่าไปแล้วที่ว่าหลายมันกับว่าหลายเพราะว่าเลขมันในกรอบมันมีแค่10อย่างมากก็14หาง
ครับ
12หาง14หางอยู่บ้านนี่ในกรอบนี่รอดยากที่สุดแต่พอเสือเทศมานี่รู้สึกว่าจะรอดยาก
ครับนี่ดิที่พ่อเสริฐจับให้
ครับ
พ่อเสริฐวงที่8ครับ
ครับผม
วงเลข8เลยพ่อเสริฐว่ามัก8งวด
ครับแมน
ให้ว่าฟันธงว่า8มาแน่นอน
แมน
นะครับงวด30นี่พ่อเสริฐฟันธง 8 มาแน่นอน
แมนแมน แมนครับ
นะครับเราจับออกมากะนี่ครับตัวที่จับถือออกมา
ครับ
นะครับแต่ว่า6 เก้าว่าได้ดึงออกมา
แต่ว่าสังเกตเบิ่งพอเสือจับตีลังกามา2งวดติดแล้วพี่น้องเนอะจับตีลังกามา2งวด
จับตีลังกาที
แมน
เอายับลงมาไกลๆที่กระไรตัวเนาะ
งวดนี้คิดว่าที่ก็สิบ่ตีลังกาดอกที่งวดนี้
จะได้ กาศูนย์กับมักอยู่คือกันครับ แต่ว่า จะเป็นอย่างคือมักเลขเก่าที่ครับงวดนี้
เก่าพอเสือบ่มีจักตัวเลย
ครับแมนเก่าพอเสิร์ตนี่บ่มี
บ่มีพวกเก่าพอเสือบ่มีเลย
คือหกสิตีลังกาซะบ่เนาะ
น่าจะ
ถ้าจะมาเนาะพอเสิร์ตเนาะ
ถ้าจะมากก็ให้เบิ่งกรอบสุดท้ายนี่ถ้ามันจะตีลังกาคือจะกรอบนี้
ครับ แมนบ่ครับ
แม่น
ถ้ามันจะตีลังกาคืออยู่กรอบนี่แม่นบ่
แม่น ตีลังกาคืออยู่กรอบนี้เลย
95มึงสิบ่ครับถ้าจะตีลังกาบ่
บ่พอเสือยังบ่ฟันธงไปที่เก่าเลยเก่านี่เกี่ยวเสือที่ว่าบ่
ฮะ
มันสิบ่ไปเลยนะ
ครับ
มันสิย้วนอยู่รอมันสิย้วนอยู่รอ607นี่
ครับให้ว่าเลขวันนี้บ่ถึงเก้า
ผมก็ถือว่าสั้นนะว่าบ่ถึงเก่าคันเลขเก่าก็คือศูนย์ไปเลย
ครับ ครับ
เพราะว่าตามสูตรเบิ่งพอเสือไปแล้วนี่เบิ่งเลขสังเกตเบิ่งแล้วมันบ่มีเก่าติด
ครับ
แล้วแปดก็หน่อย มันสิวนๆอยู่ละเนี่ย0 2 3 4อยู่ประมาณเนี่ย
0 2 3 4 5ไหม
แม่นครับอยู่ประมาณเนี่ยนะเลข
ครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นกับว่าไม่เคยรู้อยู่คนดอกเพียงเป็นแนวทางซื่อๆพี่น้อง
เอา ครับผม ครับ
พี่น้องในทางไหนมาแต่มันมีใกล้เคียงกับอยู่ในกรอบกับพี่น้องก็จัดไปรวด
ครับให้ว่า ให้เป็นแนวทางกับลองเอาต้องพิจารณานะครับเนาะพ่อเสริฐเนาะ
ครับผมครับผม
นะครับกับตามสถิติที่ผ่านมา ก็ถือว่าเขาดี
ก็ว่าน่าเชื่อถือได้
ครับ
น่าเชื่อถือได้
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น งวดที่เคยหลุดก็มีคือกัน
แม่นครับมีคือกัน
เนาะก็มีคือกัน
งวดที่หลุดก็มีคือกัน
นะครับ
เราสามตัวมาหนึ่งตัวก็เคยมี
แมนครับสามตัวมาหนึ่งตัว
สามตัวมาสามตัวก็เคยมีสามตัวมาสองตัวก็เคยมีแต่พอเสือย้ำนะครับว่า เลขสามตัวนี้ระวังจะกอดคอกันมานี่มันมาอีดีแน่นอน
ครับ ครับ
ส่วนมากมาแน่นอน แต่ว่ามันจะมาบนมาล่างนั่นแหละปัญหามัน พอเฮาบ่วิเคราะห์ไปบ่ได้ว่า มันจะมาบนมาล่างแต่พอเสือกับวิเคราะห์ไปให้อยู่
ครับ
ก็คืองวดนี้พอเสือบอกว่า ถ้าศูนย์จะมาหลักหน่วย
บน
ถ้าจะมาบน
ครับ อันนี้คือศูนย์นะครับตัวที่พ่อเสริฐฟันเน้นก็คือเลขศูนย์
แมน
เดี๋ยวปากกาแดงผม วงโหลดเนาะพ่อเสริฐเนาะศูนย์นี่เนาะวงซะ
ครับครับครับ ครับ
มันสิได้ถนัดทนีเอานี่
แมน
นั่นแหละครับ ให้มันคือกันกับอันนี้โหลดนี่
แมน
พ่อเสริฐวงเลข8นี่
ครับผม
นะครับลองเบิ่งว่าจะมาบอมงวดนี้
แต่ว่ามัน ที่พอเสร็จปล่อยไปเนี่ยมันมาตัวร่องเราสามงวดติดเลยเด้
ครับ
แต่ว่างวดนี้มันพอเสร็จมันเตะตัวเด่นเลยเด้
ครับ คือพ่อเสริฐ เป็นให้เป็นตัวเด่นตัวร่องตัวกันก็จริงอยู่แต่ว่าพ่อเสริฐบอกว่าพ่อเสริฐมักตัวมักที่สุดคือตัวนี้
แมน แมนแมนครับ
งวดก่อนว่าตัวมักที่สุดคือ 3 ก็ออก
แมนครับ แมนครับ
93งวดบางหนึ่งที่ผ่านมาพ่อเสริฐบอกว่าตัวมักที่สุด
แมน
8ก็ออก
ครับผม
58หลักหน่วยดิ
แมน
งวดนี้พ่อเสริฐมัก0 สิมาหน่วยอีกคือเก่าบอ
นั่นล่ะ ยังว่าไปนี่
<laughs> เนาะพ่อเสริฐเนาะ
ให้มันมาให้คนเนี่ย
เอาก็ถือว่าชัดเจนแล้วล่ะครับแนวทางของพ่อเสริฐเนาะตัวเน้นก็มีให้แล้วว่าจะเป็นเลขวิ่งเด่นเน้น0 นะครับ
ครับครับ ครับ
จับคู่3ตัวเด่นเน้น630 จับคู่2ตัวเด่นเน้นที่30ถ้าจะมีเซอร์ไพรส์ระวัง00และ 20 ครับผมเอาจังไดกะถือว่าชัดเจนแล้วครับบาดนี้
แมน แมนครับ พอเสือบอกตัวนี้ล่ะ
มืดแล้วกับสิเมื่อที่บาทครับพ่อเสริฐเลขก็ได้แล้ว
ครับผมครับผมครับผม
เอาอย่างไรก็ขอบคุณพ่อเสริฐหลายๆเนาะครับเนาะ
เอา ครับผมเอา
ได้ยังกินแรงเหรอครับมือนี้
จับ ให้ FC พ่อเสริฐโชคหมานทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อสำหรับแนวทางพ่อเสริฐปล่อยไปก็ให้เราร่ำเรื่อยๆกัน
ครับครับขอบคุณครับ ครับผม
ให้สมพรสมปรับความมาตรปรารถนาของพี่น้องนะครับสาธุสาธุสาธุ
สาธุ